What you cooking today Chef, oh, bag, chef t ยเลียอู yummy. วันนี้ไทยเลียนะคะเป็นเชฟทำกับข้าวให้พ่อกับแม่กินเอาลงยูทู e ด้วยแหละขอบคุณมากค่ะต้องหักสปาเกตตี้ด้วยเหรอไทยเลีย You have to break spaghetti, too. Mm -hmm. So it can fit in the pot. But well, uh. it's not enough spaghetti. That's enough. Mm. Oh. Nah, you put too much butter in it. Whoever we'll put butter in it. Make it nice and home. Okay, next, so we got butter and garlic. Just waiting for the garlic to turn brown. Yeah. Mm -hmm. This is spaghetti sauce. We add butter. หรือเนอยนะคะแล้วก็กระเทียมนะคะคั่วให้หอมก่อนเสร็จแล้วเราจะใส่ใส่อะไรนะอันเนียนอันเนียนนะคะหรือหอมแดงนั่นเองเเทะเลเตรียมไว้แล้วทะเลอันนี้ใส่อะไรใส่เนื้ออ,อันนี้สกินนี่นะคะ ไทยเรียกใส่ Package r e s o u c e แล้วค่ะน่าทานมากฮูกานวินไทยจะชนะไีย Very serious. พ่อกับลูกนะคะแข่งกันตอนนี้หน้าตาเคร่งเครียดมาก เซ็กส <Six. S 2> hey. uh ์เออเซ็กส์อ่าๆเสร็ e คืนนี้ทุกคนเด็กคืนนี้คืนนี้ไทยเลียนอนหลับฝันดีค่ะทุกคนตอนนี้เรานอนด้วยกันสามคนมีเตียงไว้แต่ไทยเลียก็ไม่ยอมไปนอน <laughs>